ดูครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ยตรงนี้ โอ้ยบักหลายเลยตรงนี้ ดูครับ อือนี่ขนาดนี้ครับ โอ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนเด้อครับ
ติดกัน
โอ้ยดูกระจุกนี้ครับ เก็บกองเก็บกองก่อนครับ โอ้ยบานแล้วแต่ ขนาดนี้ครับกำลังแซบเลยครับผึ้งข้าวดง
เข้าพริกเข้าเกลือเลยค่ะ
ข้าวชูรสด้วย
อู้อันนี้ไม่เข้าชูรสเลยอันนี้เล็กๆเลยตรงนี้
โอ้โห
โอ้ยดูอันเล็กเหยียบไหมเนี่ย
โอ้ยเก็บกันม่วนเลยครับ พี่น้องเก็บกองเก็บกองไว้ก่อนเป็นผึ้งน้ำอ้อยครับ
อ้อย เหลือง
โอ้ยดอกกำลังสวยเลยครับ ตรงนี้ดูครับ ขึ้นเป็นกระจุกเลยครับ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้คณะสำรวจป่าเห็ดพาไปเก็บเห็ดที่ป่ากาบเชิงครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่วงนี้ก็ลงคลิปบ่อยครับ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อครับ ช่วงนี้ป่ากาบเชิงเห็ดกำลังขึ้นครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากครับ เห็ดขึ้นหน้านี้ครับ เพราะป่าอื่นเขาขึ้นไปก่อนหน้านี้กันหมดแล้วครับ แต่ป่ากาบเชิงเพิ่งจะขึ้นครับ และขึ้นทุกเห็ดด้วยครับ เห็ดผึ้งหลายชนิดเลยครับ และเห็ดละโงก เห็ดตะไคร้ ยกเว้นแต่เห็ดปลวกครับ <laughs> รู้สึกว่าจะพูดเยอะเกินไปแล้วครับ ไปดูความหมานของเราวันนี้กันเลยดีกว่าครับ ครับว่าแล้วก็ป้าย โอ้ยดอกแรกแหวกมาเด้อครับ ดอกแรกก็เจอละโงกเหลืองครับ เต็มตาพูนตาเด้อจ้า นี่ครับ เห็ดผึ้งขาวครับ ใกล้ๆละโงกตรงนี้ครับ มาดูละโงกที่เดิมวันนั้นครับ ที่เก็บเยอะๆวันนั้นครับ ก็เจอขึ้นตรงนี้อีกสามดอกครับสามจูมครับ มีดอกน้อยๆอย่างนี้ก็มี ดอกไม่ใหญ่หน่อยครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับยังมีขึ้นไข่ไข่น้อยๆขึ้นมาอีกครับเนี่ยละโงกครับ ตรงนี้ครับเจอเห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านแตกเขือบ ดูครับ เห็ดละโงกเหลืองตรงนี้ครับ ขึ้นสามดอกสี่ดอกตรงนี้ครับ เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนครับ ละโงกหน้าหนาวครับละโงกอินดี้ครับละโงกป่ากาบเชิงครับ ตอนหน้าฝนไม่ได้ขึ้นครับน้ำท่วมมันขัง น้ำขังเยอะเกินหรือเปล่าไม่รู้ผมเดาเอานะ พอน้ำมันแห้งมันก็เลยได้ขึ้นครับ ตรงนี้ครับละโงกเหลืองครับ มีทั้งบานมีทั้งตูมครับ เอาข้ามตัวนี้ไปได้ไงเนี่ย ขึ้นดินแห้งๆเนี่ยครับดูครับ ดูครับเห็ดละง่าก็ขึ้นครับ ขึ้นทุกอย่างครับเหมือนกับว่า ตะกี้มันน้ำท่วมมันเลยขึ้นไม่ได้ครับดู ละง่าก็ขึ้นเป็นหมูเหมือนกันครับ เห็ดละโงกเหลืองสองดอกครับตรงนี้ บานแล้วแต่ก็ยังสวยๆอยู่ครับ ในตรงไหนหนึ่งดอก ทางนู้นบอกเจอหนึ่งดอกด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อืมเขาเจอเห็ดตะไคร้ครับไม่ใช่ละโงกครับ นี่ครับ
ตะไคร้แต่มันเหลืองอ่ะ
ดอกกำลังสวยๆครับ ก็เรียกเห็ดตะไคร้เหลืองตัว อู้เกือบเต็มตาแล้วด้วยครับ <laughs> ได้เห็ดฐานเยอะนะครับเมื่อกี้ เห็ดละโงกครับขึ้นข้างทางครับขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เห็นครับ ดูครับ ดูน้องขึ้นแบบนี้ครับ แห้งๆครับเก็บเลยจ้า
แต่ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่มีใครสนใจน้องเลยอยู่กลางทางเนี้ย
โอ้เขาขี่รถสวนมาเมื่อกี้ครับเห็ดผึ้งข้าวดงเต็มตะกร้าเลยครับใส่ถุงด้วย สองมอเตอร์ไซค์สองคันครับ ละโงกขาวดอกงามๆครับตรงนี้ หนึ่งดอกครับผม เดี๋ยวจะลองหาดูใกล้ๆตรงนี้ครับว่ามีอีกหรือเปล่าครับ ใกล้ๆกันตรงนี้ครับอีกหนึ่งไข่ครับผม อืม ละโงกขาวครับตรงนี้สองดอกครับ
งามงาม จริงป่ะ
ผึ้งแดงขาลายครับแต่ว่าทำไมแหล่โอ้น้ำอ้อย
น้ำอ้อยบอกว่าน้ำอ้อย
โอ้เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ
เหลือง เหลืองอองตอง โอ้โอ้
ผึ้งข้าวดงครับกำลังสวยๆเลยครับตรงนี้ แต่มีร่องรอยคนเก็บก่อนแล้วครับ เหลือจากเขาครับตรงนี้ นี่ตรงนี้อีกสองดอกครับ โอ้ยดอกกำลังงามๆครับอุ้ยสามดอกตัว ผึ้งข้าวดงครับดอกงามๆครับตรงนี้สองดอกครับ นี่ครับดอกสวยๆเลยครับ นี่ครับ รู้สึกว่าจะขึ้นที่หลังเขานะครับคนอื่นเขาขึ้นไปหมดแล้วครับป่าอื่นเขาขึ้นไปหมดแล้วนะครับ อืมเห็ดผึ้งนกยูงก็ยังมีอยู่ครับตรงนี้ ดอกกำลังงามๆเลยครับ ผึ้งข้าวดงตรงนี้ครับดอกสวยๆเลยครับ โอ้ยแตกเขือบกันแล้วครับ บานแล้วแต่ยังแข็งโป๊กสวยอยู่ครับ อืมตรงนี้กระจุกหนึ่งเลยครับดอกสวยๆเลยครับ ตรงนี้อีกสองดอกครับ โอ้สามดอกตัวสามดอกกับดอกน้อยๆเนี่ยครับ โอ้ยดอกกำลังสวยเลยครับตรงนี้ดูครับ ผึ้งข้าวดงครับแห้งๆแล้วมันเปลี่ยนสีครับดูครับ เป็นสีเออสีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลครับ เนี่ยครับปกติมันจะเป็นสีนี้ครับ แดดจ้ามากเลยครับตรงนี้ ดูขาครับ โงกเหลืองครับสองดอกตรงนี้ครับ ขึ้นใกล้ๆข้าวดงตรงนี้ครับ นี่ข้าวดงตรงนี้กระจุกหนึ่งเลยครับสองกระจุกครับ ดูครับนี่ครับ นี่ครับ ขึ้นข้าวดงครับ นี่ครับ นี่ครับ
นี่ไง นี่ไงโอ้โหใหญ่มาก
โอ้โหดูขาครับ อืมตัวนี้
ผู้ใหญ่เบ้อๆเลย
ถ้าเป็นหน้าฝน
ได้เก็บน้ำเขาแล้วเด้อค่ะ
ถ้าเป็นหน้าฝนนี่จะใหญ่ขนาดไหนเนาะ ตรงนี้ครับสี่ดอกครับ กำลังสวยๆเลยครับ
มีฮอตพี่เลย
กำลังไข่นะครับตรงนี้ โอ้ยดอกงามๆเลยครับพี่น้อง
ยังไม่เห็นนะมันเล็ก
นี่ครับ ดงครับ โอ้ยเข้าดงดอกงามๆเลยครับวันนี้ เข้าดงตรงนี้ครับเออรีบเก็บครับเดี๋ยวเขาไปก่อนครับ เรียกเขาไม่ทันครับเก็บใส่เสื้อเลย เยอะอยู่นะครับหน้ามาหาอยู่ เห็ดผึ้งเข้าดงครับตรงนี้ดอกสวยๆเลยครับสามดอกครับโอ้โหดูครับ กำลังงามๆเลยครับ นี่สองดอกติดกันนะครับ
สองดอกสามดอก
นู่นทางนู้นสองดอกสามดอก
สี่ดอก
ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนเอานี่ก่อน
เก็บเลย
อิจฉาจรัสนะได้เก็บแล้วนะ สวยงาม
มีดอกน้อยๆตรงนี้ด้วยครับ
อืมอุบอวบ
ดอกกำลังสวยนะครับตรงนี้ กัดอันนี้ป่ะ เห็ดผึ้งซาดครับหนึ่งดอกงามๆนะครับ ตรงนี้ครับบานนะครับแต่ยังสวยๆอยู่ครับ นี่ครับอันนู้นด้วยเก็บ
ขาสั้นสั้น
มันอันนี้ไงมันแห้ง วันนี้มามันชื้นก็ โอ้ยตรงนี้บานแล้วแต่ยังสวยครับ
โอ้นี่ นี่เล็กๆ
อืม
<laughs> ไม่เห็น เอ็งเห็นบ่
ไม่ โอ้ยดอกสวยๆเลยครับตรงนี้
ไม่ได้รู้เจอตรงนี้ด้วย
สามสี่ดอก
ตรงนี้ต้องจะขึ้น
อ๋อมดกัด
อืมตรงนี้สวยงามมาก
ดูครับ มดมันมากินเห็ดเนี่ยครับเห็ดผึ้งข้าวดงครับ
ดูไปดูมาเต็มเลยเนอะ
มันหวานมันหอมครับมดมันมากินครับดูครับ
เหยียบนะครับ
ดูครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องเก็บแบบรีบๆครับเพราะว่ามดนี้กัดคันมากเลยครับ
เคาะเคาะ
เออ
เคาะเคาะอุ้ยเก็บอยู่ออกหมด นี่
มันมดกัด
นู่นนี่ อืมมันคันเนาะ อืมหัวหลุดเลยนี่ อืมอืม
นี่ครับ เออหัวหลุด ห้าดอกครับตรงนี้ ตรงนี้ครับดอกไม่ค่อยใหญ่ครับแต่ดอกแข็งๆเลยครับ เอออุ้ย ติดอะไรเนาะ
อืม
ขึ้นเป็นกระจุกเลยครับ
อืมอุ้ยเกือบเหยียบฝั่งนี้นู่นอู้นู่น โดนล้ม
<laughs>
อืม
เยอะเกินนี่ เดินเหยียบเลยครับตรงนี้นี่ เล็กๆตรงนี้ครับสองดอก มีลูกน้อยๆด้วยครับ
ไปจ้ะ
เออ
พี่วาดู
โอ้ยตรงนี้บานเต็มเลยครับ
นู่น นู่นเต็มเลยนู่น
อืมสวยงามมากเลยครับตรงนี้
เนี่ยยังไม่บานก็มีเนี่ย
อ่าเก็บเลยจ้ะอย่ามัวแต่ฮิฮิฮิ
เฮ้ยตอนนี้ยิ่งยิ่งสวยๆพี่วาแล้ว
โอ้ย มาแล้วเด้อครับพี่น้องได้เก็บแล้วเด้อผึ้งเข้าดง
เยอะด้วย
ผึ้งเข้าดงป่ากาบเชิงก็มีเด้อ
ดูอันนี้ในสามอันเนี่ย ติดกันติดกัน
โอ้ยดูกระจุกนี้ครับเก็บกองเก็บกองอะครับ โอ้ยบานแล้วแต่ ขนาดนี้ครับกำลังแซบเลยครับผึ้งเข้าดง
ข้าวพริกข้าวเกลือเลยค่ะ
เข้าชูรสด้วย
อู้อันนี้ไม่ค่อยชอบเลยอันนี้เล็กๆเลยตรงนี้
โอ้โห
โอ้ยดูอันเล็กเหยียบไหมเนี่ย
โอ้ยเก็บกันม่วนเลยครับพี่น้องเก็บกองเก็บกองไว้ก่อน เก็บเลยเก็บเลยทางนู้นก็เจอครับ
ไม่ต้องรอเลยเก็บเลยจ้าเย็นเลยจ้า โอ้เต็มเลย
โอ้ยเก็บแบบไม่ต้องกด สต็อป ถ่ายแบบยาวๆเลยครับ ใส่กล้องไปใส่กล้องมาเดี๋ยวคนดูจะเวียนหัว ต้อง
เนี่ย
เบิ้งทางนี้ครับเบิ้งเบิ้ง นี่ นี่ ดูดูครับ นี่ครับ ดูไปทางนู้นอีกครับ โอ้ยมองเห็นไหมน้อนู่นดูครับ
เทวดาปิดไฟแล้วอะ
โอ้ยบ่ายสองกว่าครับแต่เริ่มจะมืดแล้วครับป่า ดูครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ยตรงนี้ โอ้ยบักหลายเลยตรงนี้ดูครับ อืมนี่ขนาดนี้ครับ โอ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนด้วยครับ นี่ครับได้ถุงมาแล้วครับเดี๋ยวจะเก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุงเลยครับ อันน้อยๆจังซี่ก็มีเด้ออันบานก็มีครับ ได้เก็บแล้วนะครับเพิ่งเข้าดง ไม่ได้ไม่ได้เก็บข้าวดงจรัสป่าจรัสป่าคนากับเขาก็เก็บข้าวดงป่ากับเชิงนี่แหละครับ
อือหือ
ตรงนี้ครับสามดอกครับ ตรงนี้อีกสองดอกครับ สวยๆงามๆครับ ดูครับดู บานแล้วครับแต่ว่ายังแข็งโป๊กๆอยู่เลยครับ เองนู่นข้างหน้าเองด้วย
เต็มเลยจ้ะสองข้างเลยจ้ะ
นี่ เห็นตรงนี้ครับนี่ ดอกสวยๆเลยครับ เลย โอ้เดี๋ยวจะรีบเก็บและสรุปให้ดูอีกทีนะครับ ยูทูบเบอร์ช่องเก็บเห็ดช่องใหญ่ๆเขาก็ เลิกเก็บเห็ดกันหมดกันแล้วครับเขาไปหากบหาเขียดหาจับปลากันแล้วครับ มันที่อื่นเห็ดไม่ค่อยขึ้นแล้วครับยังเห็นที่อุบลขึ้นอยู่ครับ แล้วก็นี่แหละครับช่องนี้ครับมีเห็ดเก็บครับ โอ้ยขึ้นทีหลังเขาก็ได้เก็บอยู่เด้อครับ โอ้ยมาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับ นี่ครับ อืม สนุกสนานเลยครับวันนี้ โอ้ยเทวดาก็เฝ้าปิดไฟแท้นอ เพิ่งจะบ่ายสามเองอย่าเพิ่งมืดเลย โหครับดูคนนี้ครับตรงนี้
คูณตาแล้วจ้า คูณเลยจ้ะ หาที่วางก่อนจ้ะคูณเลยจ้ะ
โอ้ยนางเอกของช่องเราครับเก็บอย่างขมักเขม้นเลยครับ
โอ้โห โอ้ย ลูกมัน
โอ้มันยังมีลูกเกิดใหม่ด้วยครับดูครับ เกิดใหม่
โดนหัวมันแล้ว
กำลังโผล่มาครับดูขนาดนี้ครับ เอาหนูหัวหลุดหมดเลย
โดนหัวหลุดหมดแล้ว
ขนาดนี้ครับน่าจะอีกวันสองวันน่าจะมีเก็บอยู่ครับ ดูผึ้งซาดดอกนี้ครับโอ้โหใหญ่โตมากเลยครับ มัวแต่เห็นดอกใหญ่โตครับเหยียบทางนี้เละเป็น <laughs> อีแตกเลยครับ โอ้ยใช้ไม่ได้แล้วครับ
แข็งแข็ง
โอ้ยผึ้งแดงขาลายครับสวยงามมากครับตรงนี้
ไปทางนู้นก่อนไหม
ไหน มืดอยู่ป่าแล้วครับวันนี้ ละโงกครับ ข้างทางครับสองไข่ ขี่รถเห็นละโงกครับผม กำลังจะกลับกันแล้วครับเนี่ย มืดแล้วนะครับตอนนี้
ว่าจะไม่เอาแล้วนะแต่มันดูดิมันใหญ่ยักษ์อย่างเงี้ย
หกโมงแล้ว ดูครับ ขึ้นข้างทางเลยครับ
แข็งโป๊กเลย
ตรงนี้ด้วยครับ งัดก่อน
อ๋อก็ไป
โอ้ จะรู้นะ
ก็ก็มันไอ้นั่นไงมันดิน
ขามันยาว
ที่ ไปดอกจริงมาพี่ไอ
นี่สีไข่ครับตรงนี้
เป็นสีไข่
มามืดแล้ว มืดแล้วครับยังมองเห็นอีกครับ ขึ้นเรียงกันตรงนี้นะครับ ดอกนี้ใหญ่บึ้มครับ ครับก็กราบขอบพระคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์นะครับ
แม่ทุ่มเตยใน ใหญ่จ้า
เดี๋ยวใคร
ทุกๆการติดตามนะครับ
อืม
โอ
ก็อย่าเพิ่ง้เบื่อกันนะครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
ดูครับหลายอยู่เด้อพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวัน
แล้วพูด
หลายโพด
นี้สวัสดีครับ
แล้วเก็บมาเฮ็ดหยัง
โชคดีมีชัยทุกคนครับผม
หลายโพด
พ่อเนาะ มาซอยล่างเห็ดแน่จ้าข้านล่าง
ดูครับ ดอกสวยๆก็มีครับดอกบานๆก็มีครับ
มวน มวน มวนตะเก็บ
บะกอ ไม่เป็นจัง